สามอ่ะ
วิธีห่อนะครับ กลไกก็อยู่ตรงตรงนี้นะครับ ระหว่างเชือกตรงนี้ ที่จะเป็นตัวปลดเชือกปลดยาง ใช้ระบบยางรัดถุงห่อนะครับ จะมีขั้นตอนง่ายๆห้าขั้นตอนคือ หนึ่ง ตวัดเชือก สอง รัดยางให้ใช้ยางใหม่นะครับ ให้ใช้ยางใหม่รัดรอบปากกระบอก ให้ยางขนานกับริมกระบอก ขั้นตอนที่สาม ก็ให้ ใช้ถุงห่อนะครับ ถุงห่อ ให้ขลิบก้นถุง กันน้ำขังนะครับ อย่าลืมขลิบก้นถุงนะครับ สาม สวมถุงห่อ ขณะสวมถุงแล้วถ้าอยากจะให้สวยเหมือน มีกระดาษห่อกระดาษเราก็ม้วนกระดาษ แล้วก็ซ้อนลงไปข้างในนะครับ จัดเรียบร้อย ก็พร้อมที่จะยกขึ้นห่อได้นะครับ วิธีการห่อ เราก็กระตุกเชือก เบาๆนะครับ ก็สามารถที่จะ ห่อได้นะครับ ตวัดเชือกนะครับ รัดยาง สวมถุงห่อ จัดถุงห่อ ถ้า มีกระดาษซ้อนข้างในก็จะ ทำให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ พอจัดถุงเรียบร้อยก็พร้อมที่จะยกขึ้นห่อนะครับ ปรับ ยกขึ้นห่อ ให้ปาก กระบอกอยู่ที่ขั้วแล้วก็กระตุกเบาๆนะครับ แล้วก็เอาเชือก
โอ้ยไป จะกัดไหมเนี่ยอ่ะ
มันจะครับ โอ้ไม่สวยวะ
อืม
ก็เดินผ่าน รัดยาง แล้วก็สวมถุงถุงอย่าลืม ขลิบก้นนะครับ กันน้ำขัง สวมถุงจากนั้นก็ยกขึ้นห่อ